มาชมสวนทุเรียนที่อำเภอเวียงสะจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะ อันนี้ต้องยืนยันนะคะว่าฝนแปดแดดสี่ฝนตกชุกมาก พี่เขาบอกว่าเมษานี่บ้านเราหลายๆพื้นที่ร้อนมาก แต่ที่ภาคใต้ฝนตกทั้งเดือน นี่ฝนแปดแดดสี่นะคะ แต่ลูกค่ะ ลูกร่วงค่ะร่วง ร่วงกราวเลย นี่ให้ดูพื้นว่าร่วงจริงไหม แต่อีที่อยู่นะคะ ที่ยังอยู่นี่นะ ที่ยังอยู่นะ เออ คือ ประมาณว่า เยอะขนาดนี้ค่ะ ที่ยังอยู่ที่ร่วงก็ร่วงไป อ่อนแอก็ร่วงไป แต่ที่ยังอยู่นี่ก็โอ้โห เต็มต้นน่ะ เต็มต้นนะ ขอบอก อืม สวยอ่ะ